เชื่อเรื่องด้ายแดง ป๊อก ปิยธิดาความรักสุดแฮปปี้กับสามีตั๊ก นภัสกร รักมั่นคงกว่า ยี่สิบสอง ปีเผยเชื่อเรื่องด้ายแดง พรหมลิขิตเคยเจอกันตอนเด็ก นักแสดงสาวป๊อก ปิยธิดาที่ยิ่งนานวันความสวยยิ่งเพิ่มขึ้น เรื่อยๆบอกเลยว่าเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆ อาจจะเป็นเพราะเธอมีความสุข ในทุกๆวันกับไลฟ์สไตล์ที่ชื่นชอบการทำอาหาร และมีสามีตั๊ก นภัสกรยืนหนึ่งเรื่องความน่ารักดูแลเอาใจใส่กันและตลอดเลยทำให้หน้าเธอดูสดใส ในทุกๆวัน ล่าสุดป๊อก ปิยธิดามาออกรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ที่มีมดดำ น็อตวอริส และแจ็คแฟนฉันเป็นพิธีกร และบางช่วงบางตอนเธอได้พูดถึงเรื่องราวความรักกับสามีตั๊ก นภัสกรที่หลายคนบอกว่าเป็นคู่คลั่งรักแต่เธอบอกว่าไม่ใช่คลั่งรักแต่เป็นรักประจำรักที่ขาดไม่ได้เหมือนชีวิตประจำวันไปแล้วบอกเลยว่าหวานมากๆ ความรักของป๊อกกับพี่ตั๊กเราแต่งงานมา สิบเอ็ด ปีคบกัน สิบเอ็ด ปีถึงวันนี้รวมกัน ยี่สิบสอง ปีแล้ว เหตุที่ไม่เลือกมีลูกเพราะเป็นคนที่คิดเยอะเป็นห่วงเยอะเลยตัดสินใจกันว่าไม่มีดีกว่า และเราไม่อยากรักใครเพิ่มเรามันเป็นขี้กังวลใจหนึ่งแอบคิดเล่นๆแต่ทำจริง หัวเราะ อยากใช้เงินที่เราหากันมาให้เต็มที่เลยอยากไปเที่ยวไหนไปทำอะไรจะได้ไม่ต้องมีห่วง พรหมลิขิตขีดให้เจอกัน จุดเริ่มต้นที่ได้เจอกัน ตอนนั้นเป็นช่วงของการเบื่องานอยากไปเรียนต่อทำอาหารที่ลอนดอนเป็นคอร์สสั้นๆเก้าเดือน ปรากฏว่าก่อนไปได้เจอกับพี่ตั๊กที่ร้านอาหารเขามาส่งโก้ธีรศักดิ์วันนั้นเลยมีโอกาสได้คุยกัน และเราคุยกันถูกคอด้วยเลยคุยกันมาเรื่อยๆเราคุยกันจนเป็นแฟนกันแบบไม่คำขอว่าเป็นแฟนกันเหมือนเราซึมซับกันไปเอง ถึงวันนี้เราเป็นทุกอย่างให้กันและกันเรารักกันประจำเขาเหมือนเราเป็นชีวิตประจำวันต้องอยู่ด้วยกันไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยพูดคำหยาบกันไม่เคยบอกเลิกกันไม่เคยท้าด้วยอย่าพูดพร่ำเพรื่อเพื่อให้เขาง้อหรืออะไร ถ้าเกิดเขาไม่ง้อละคำพวกนี้อย่าพูดจนกว่าจะรู้สึกจริง ถ้าถึงวันนั้นเราอยากเลิกก็ค่อยบอกกัน มีความเชื่อเนื้อคู่เรื่องด้ายแดงเพราะตอนเด็กๆปิดเทอมใหญ่เราต้องไปอยู่ที่จังหวัดตากมีคนถามเรื่องด้ายแดงและเราเป็นคนเชื่อเรื่องด้ายแดงคือเนื้อคู่กัน เรามีด้ายแดงที่ผูกติดกันอยู่ แต่มันจะไม่ใช่เส้นตรงมันม้วนวนไปทางไหนที่ทางนี้ โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนจนกว่าเราจะได้เจอกัน เราเชื่อว่าเคยเจอกับพี่ตั๊กมาก่อน เพราะบ้านคุณอาของพี่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมปลายช่วงปิดเทอมเราก็จะไปอยู่ที่บ้านคุณอาเสมอ พอมารู้จักกับพี่ตั๊กก็เพิ่งมารู้ว่าพี่ตั๊กก็ต้องมีเหตุ ให้ไปอยู่ที่จังหวัดตากเหมือนกัน ได้ใช้ชีวิตที่โน้นเหมือนกัน คาดว่าอาจจะเคยเจอกันจริงๆเพราะเขาเล่นสงกรานต์ที่ตากเราก็เล่นที่ตากและที่ตากคือเมืองมันเล็กมาก เราต้องเคยสวนกันไปมาบ้างแหละยิ้ม ความหมายด้ายแดง ทั้งนี้ความหมายของด้านแดงเป็นความเชื่อว่านิ้วก้อยข้างงอหนึ่งของเราจะมีด้ายแดงที่มององไม่เห็นผูกไว้อยู่และปลายทางของเส้นด้ายนั้นก็คือนิ้วก้อยของคนอีกคนหนึ่ง ที่เป็นเนื้อคู่ของเราแม้จะอยู่ห่างกันแสนไกลแค่ไหนสักวันหนึ่งด้ายแดงแห่งรักจะนำพาให้คนทั้งสองมาพบกันและรักกันตลอดไป